สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ 3 สิ่งนี้นะครับที่เอริก เทนฮากจะนำมาสู่ทีมแมนยูนะครับในฐานะผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไป เทนฮากคือหนึ่งในรายชื่อของกุนซือที่แฟนผีแมนยูนะครับอยากจะเห็นมานั่งเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นหน้าแล้วก็สื่อประจำเมืองอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับเข้าใจว่าเขาเนี่ยได้รับการสัมภาษณ์งานจากบอร์ดบริหารระดับสูงของสโมสรแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจริงอยู่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาจะรับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงสำหรับซีซั่นหน้าหรือไม่นั่นเพราะว่าตอนนี้นะครับยังมีกุนซืออีกหลายคนนะครับที่รอคิวเข้ารับการสัมภาษณ์งานสำหรับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับบอร์ดบริหารระดับสูงของแมนยูแต่อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าวระบุว่าการพูดคุยระหว่างเทนฮากกับบอร์ดบริหารระดับสูงของแมนยูนั้นนะครับเป็นไปในทางทิศทางที่เป็นบวกถ้าพูดถึงฝีมือและก็ผลงานของเทนฮากคงไม่มีใครไม่รู้จักและก็ไม่พูดถึงเกียรติศักดิ์ของเขาโดยเฉพาะฟอร์มของทีมอาแจ็คในซีซั่นนี้นะครับในเกมยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นร้อนแรงเหลือเกินด้วยการเก็บชัยชนะถึง 6 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มและก็สามารถตบหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่และก็ถือว่าเป็นทีมที่เขี้ยวลากเลียนในเวทียุโรปนะครับอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับด้วยก่อนที่จะมาโดนเบนฟิก้าครับเขี่ยตกรอบในรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดายก็ตามครับส่วนเกมลีกภายในประเทศครับลูกทีมของเทนฮากเองเนี่ยก็กำลังนำเป็นจ่าฝูงของลีกด้วยการทำผลต่างประตูที่ดีกว่าจากทีมอันดับที่2ครับตลอดซีซั่นนี้พวกเขาเนี่ยได้ริมรสความปราชัยไปแค่3ครั้งเท่านั้นในวัย 52 ปีของเทนฮากครับถือเป็นหนึ่งในกุนซือที่มาแรงที่สุดคนหนึ่งและก็อยู่ในช่วงวัยที่ถือว่าเป็น Jut Peak ในฐานะกุนซือเขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่สามารถนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมในโรงละครแห่งความฝันแห่งนี้ได้นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขากำลังพาทีมอาแจ็คทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปดูตลอดเส้นทางอาชีพของการเป็นกุนซืออาแจ็คของเขานะครับเราจะเห็นว่าทีมอาแจ็คภายใต้การเทรนของเทนฮากนั้นมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องจนสามารถก้าวขึ้นมาทวงความยิ่งใหญ่ในเกมฟุตบอลภายในประเทศได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่น่าชื่นชมมากที่สุดครับและก็เป็นที่ยอมรับมากที่สุดสำหรับผลงานของเขานั่นก็คือการปลุกปั้นดาวรุ่งสู่ทีมชุดใหญ่ครับแล้วก็สามารถผลักดันแข้งเหล่านั้นนะครับให้ก้าวขึ้นไปเป็นแข้งระดับโลกมาแล้วนะครับมากมายทีมอาแจ็คเกือบจะล่มสลายไปแล้วหลังจากฤดูกาล 2019-20 ครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถไปสู่จุดสูงสุดได้โดยเฉพาะในเกมยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สามารถไปถึงรอบรองชนะเลิศแต่ที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยเกือบกลายเป็นทีมแตกนั้นเพราะว่าหลังฤดูกาลดังกล่าวนะครับนักเตะแกนหลักของทีมหลายรายครับถูกทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายนะครับในยุโรปดูดไปร่วมทีมแต่เทนฮากนะครับก็ยังสามารถรวบรวมนักเตะแล้วก็สร้างทีมอาแจ็คชุดนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนักเตะหน้าใหม่จนเป็นที่น่าเกรงขามไปทั่วยุโรปเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเขามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆในซีซั่นหน้าเขาจะสามารถนำอะไรมาสู่ทัพปีศาจแดงเพื่อมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับปีศาจแดงได้ อย่างแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาจะสามารถทำให้ทีมแมนยูชุดนี้นะครับมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ และก็อัตลักษณ์ที่ชัดเจนปีศาจแดงได้สูญเสียความเป็นอัตลักษณ์ของพวกเขาไป ไม่เฉพาะภายใต้การนำทีมของโซชาครับ แต่รวมถึงภายใต้กุนซือคนอื่นๆ ก่อนหน้านั้น รวมถึงราฟ รังนิกด้วย เพราะตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ เราก็ไม่เคยได้เห็นทีมแมนยูนั้นได้เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งชัยชนะอีกเลย เชื่อว่าแฟนผีทุกคนทราบกันดีว่าแมนยูนะครับเคยเล่นเกมฟุตบอล โดยอาศัยเกมโต้กลับในยุคของโซชาเช่นเดียวกัน แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ดีครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความแตกต่างระหว่างแมนยูชุดนี้ครับกับแมนยูในอดีตกาลนั่นก็คือ พวกเขาไม่สามารถ control เกมเหนือคู่แข่งได้เลย ไม่ว่าจะเจอทีมเล็กหรือทีมใหญ่ก็ตามครับปีศาจแดงเจอกับปัญหานี้ซ้ำๆซากๆคุมเกมไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่ากุนซือชาวรัฐแมวรายนี้ครับเข้ามา แน่นอนว่าสไตล์การเล่นของทัพปีศาจแดงจะแตกต่างกันออกไปครับ มันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนอย่างที่ทีมอาแจ็กที่เขาเนี่ยกำลังบัญชาการทัพอยู่ในตอนนี้ทำไมเนี่ยเหรอครับ เหตุผลก็เพราะว่าปรัชญาของสโมสรระหว่างแมนยูกับอาแจ็คนั้นแตกต่างกันซะเหลือเกิน และก็เทนฮากนะครับเองก็เคยพูดเช่นกันว่า เขาจะสามารถสร้างทีมของเขาขึ้นมาโดยอิงปรัชญาของสโมสรนั้นๆเป็นหลัก เทนฮากยังเป็นกุนซือที่เปลี่ยนเทคนิคตามคู่แข่งของพวกเขาที่ต้องเจอครับ เดิมทีเขาชอบใช้ระบบ 4-3-3 ครับ หรือ 4-2-3-1 แล้วก็ระบบนี้นะครับสามารถ rotate เป็นระบบ 3-4-3 ระหว่างเกมได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าย่อมเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คงดูน่าตื่นเต้นไม่น้อย ถ้าเราได้เห็นสิ่งนี้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ แต่ไม่ว่าเขาจะเลือกใช้ระบบไหนครับ ไม่ต้องใส่เลยนะครับว่าเขาจะเน้นเกมรุกอย่างแน่นอนครับ ถึงตอนนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่า และนักเตะคนใดครับในทีมชุดนี้ของแมนยูจะสามารถงัดฟอร์มเทพออกมาได้บ้างล่ะคำตอบก็คือว่า ผมคิดว่าบรรดานักเตะในตำแหน่งปีกทั้งหลายครับทั้งมาคาเดฟอร์ดแล้วก็เจเดนซันโชครับเป็นต้น จะสามารถยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาไปอีกระดับหนึ่งได้ อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วในซีซั่นนี้ นักเตะอย่าง ดูซานทาดิสครับแล้วก็เอนโทนีสามารถระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ กับบทบาทในตำแหน่งปีกซ้าย และก็ขวาตามลำดับ ส่งผลให้กองหน้าตัวเป้าอย่างเซบาสเตียนครับก็สามารถยิงประตูได้อย่างกระจุยกระจายอย่างเช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจ้าตัวกดไปถึง 10 ประตู เฉพาะ 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเทนฮากสามารถปลุกแรดฟอร์ดและก็ซานโชระเบิดฟอร์มเทพขึ้นมาได้นั้นคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็คงจะสามารถเดินหน้าถล่มตาข่ายคู่แข่งได้อย่างบ้าคลั่งเช่นเดียวกัน ถ้าแมนยูสามารถได้เทนฮากมาเป็นกุนซือจริงๆ ในซีซั่นหน้านะครับ เชื่อว่าช่วงแรกเขาอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคอยู่บ้าง กับการรับมือนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ในทีมปีศาจแดง ซึ่งรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ อีกทั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักครับเพื่อปรับจูนทีมในการต่อกรกับทุกทีมของอันโตนิโอคอนเต้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอร์เกนคล็อปแล้วก็โทมัสทูเคิลที่เขาจะต้องเจอกันเป็นประจำอยู่ทุกสัปดาห์ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเทนฮากอาจจะต้องการความช่วยเหลือแน่นอนว่าเขาจะต้องคงนำมิเชล ฟานเดอร์กาครับผู้ช่วยคู่ใจของเขาจากอาแจ็คมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย และนั่นทำให้แฟนผีบางรายนะครับคิดไปไกลถึงขนาดว่าถ้าเทนฮากมาเนี่ยพวกเขาอาจจะได้ต้อนรับจากโรบินฟานเพอร์ซี่ครับหรือยัฟสตัม คืนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนอกจากผู้ช่วยของเขาแล้วนะครับไม่ต้องแปลกใจถ้าเราได้เห็นกุนซือชาวดัตช์รายนี้จะนำเอานักเตะบางรายจากอาแจ็กเข้าสู่ทีมแมนยูด้วยและก็สิ่งสุดท้ายคือเขาอาจจะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่หัวล้านที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแทนเป๊ป กวาร์ดิโอลาเดาได้ไม่ยากเลยนะครับว่าใครคือผู้จัดการทีมหัวล้านที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่ใดก็ตามครับถ้าเทนฮากมาจริงเนี่ยด้วยศักยภาพและก็สไตล์การเล่นของเขากับอาแจ็คตอนนี้ย่อมสามารถส่งผลให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมหัวล้านที่ดีกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เมื่อพูดถึงเทนฮากเราทุกคนมักจะเห็นภาพเกมฟุตบอลที่เล่นเกมรุกได้อย่างเร้าใจสุดๆและก็ถ้าเรารู้ว่าลูกทีมของเทนฮากนะครับมีเกมรุกที่ฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนครับเราอาจจะต้องไปถามโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดูเพราะดอร์ทมุนด์เองเนี่ยคือหนึ่งในทีมที่โดนอาแจ็คตบทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้แล้วก็แน่นอนว่าด้วยผลงานดังกล่าวของเขานะครับกับอาแจ็คทำให้แฟนผีย่อมคาดหวังว่าถ้าเทนฮากสามารถนำกลวิธีแล้วก็ปรัชญาเหล่านั้นมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้อย่างลงตัวความสำเร็จแล้วก็ trophy แชมป์แฟนผีที่รอคอยย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเอริกเทนฮากครับในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูคนต่อไปครับถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจาก 100% เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 70% แล้วนะครับที่ โอกาสนะครับเทนฮากเข้ามาที่แมนยูนั้นมีมากเสียเหลือเกินครับมากกว่าโปเชตติโนมากกว่ากุนซือรายอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้สื่อในท้องถิ่นนะครับอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับแล้วก็สื่ออื่นๆนะครับในต่างประเทศเนี่ยนะครับที่ได้มีความคิดเห็นตรงกันว่าเทนฮากครับน่าจะมีโอกาสมากที่สุดสำหรับซีซั่นหน้านะครับที่จะเข้ามาคุมแมนยูต่อจากราล์ฟ รังนิก แต่ว่าก่อนสิ่งอื่นใดครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนะครับแน่นอนว่าแฟนผีหลายคนเนี่ยรวมถึงแอดมินด้วยนะครับคงจะมีการวาดฝันนะครับแล้วก็คิดภาพว่าแมนยูจะสามารถกลับมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็อาจจะทวงสักแชมป์หนึ่งนะครับไม่แชมป์FA ครับนะครับไม่ก็คาราบาวครับหรือให้ดีสุดก็คือพรีเมียร์ลีกครับเป็นการการันตีตำแหน่งแชมป์ที่ บอกว่ากุนซือคนนี้แหละคือคนที่ใช่ครับเอาละครับอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ